แนะนำลูเซนเมกัส
วิกเร็ว
ชุบมาทันจุ
จะทำอะไรกับเด็กฉันเนี่ย
ไลท์
โดนสิ้นไปกันหมดเลย
ไลท์แบ็กวิสาดี เลส ทิก
มีชวนหนึ่ง
ติ
ไม่ป้องกัน เช็ค มัชเมลโล่เทิร์นจั่ว ไลท์
ขับสวย
ไลท์เป็นโคคอร์ดตีค่ะ เช็ค ไม่มีทิกเกอร์สกิลลอสเซนเมกัสกับกอง
ครับ ตอนดูอนิเมะยังขำน้อง
เทิร์นจั่ว
ยังขำน้องไอจีอยู่เลย
อ้อเดี๋ยว สกิล
แสดงการเป็นบนสุด ถ้าเป็นแม่ถ้าเป็นแม่ชีขึ้นมือ
แสดงการ ไม่ชีกับเสมอเชิญ
เอาแล้วน้องน้องถือปืนไปไหนอะ
ไลท์ ลาเฟซ่า
คิดอยู่ไม่ใช่
ขอแบ็คเซอร์ สาม
หมื่นสาม ให้หมื่นสี่ค่ะ ปล่อย เช็คซาเบต
รอทิกเกอร์
เทิร์นจั่วค่ะ ไลท์เป็นฟอนไททำนายของเอ่อสกิลดูเบอร์การ์ดเอาไว้บน
เฮ้ย แสดงว่าอยากได้
ข้อ พอซาเบตสกิลซาเบตไม่มียูนิตติดชื่อเบลเซนเตอร์ในสนามมากกว่าสามใบ
คล่องมากเอาเกณฑ์หนึ่งถอยมาก็ได้นะ
ไม่ไม่โจมตีมาจากตัวแล้ว
อ๋อ
เก้าพันออข้างค่ะ เจ็ดแปดอ่าเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคสิบเอ็ดตีค่ะ เช็คสแตนออค่ะ
เออ ข้างนั้นหมื่น
เช็คเคิลคีคีแบบพลังค่ะ
สอง
หมื่นเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นค่ะสองคี ขอหมื่นห้า
ตีชวนสอง
จบเทิร์นอีกหนึ่งคี
หืม
สองคี
สองคีย์แค่แวนไม่ใช่เหรอ
อ๋อโอเคเอง
นายต้องทำใจนะว่านายเจอเด็กลูกรักของฉันน่ะ
ของนายนะไม่ใช่เจเน่
ทิ้งสองใบ ไลท์เจ็บ
แบ็กอบิ
พลังแห่งด้านมืดมันเป็นแบบนี้นี่เอง
สไตสกิล
โดนเชือดแน่เลย
วิเบล
หึ
วิโซ
เอาวิโซ
ยิง
ปล่อย
คุณอย่าเล่นมั่วนะครับเล่นมั่วโดนด่านะครับ คนทั้งประเทศรอด่าคุณอยู่ ยาย วิชวนสาม เดลเลียว ชวนสาม
สกิล บาส ร่างแรก กินสามตัว
มาจากมือปะ
กิวตัวเริ่ม
จัวสอง กินหนึ่งเกียร์สามยิงหนึ่ง สกิล
โอราเกเตอร์ดู
โดนกิน จัวสกิลโดนกินวิชวลสามเคาน์เตอร์ชาร์จ
สอง
สกิล
ตัวเริ่ม
วิโซ
บิโซไหน ใช้ไปแล้วนี่
วิดีโอ ซัสโซ เคาน์เตอร์ชาร์จ
เบริโอ ตัวยังเบริโออ่ะ
แล้ว
ขึ้นคอร์สหมดเลย
ตี
ลูกหรือมีอะไรปะ
แค่นี้
เจนการ์ด
หมื่นสามหกแวน
เจนการ์ดไม่ได้ พี จี
เอ้ย เลย คิ คิ
ที่แวนพลังแวน
สองคิ คิ เช็คไปที่หนึ่งเช็คไปที่สอง
ไม่มีทิกเกอร์
เอ็ด สกิลวิชวลสามกับกองไม่จบ
กับกองสับเหรอหรือว่าใต้กอง
ถูกเนาะ มันจั่วสไตล์เจเนเรชั่น
นกกดให้ใส่สีได้ยัง
สโทเลนสกิลของฟาเรนไฮต์เขาหนึ่งดูสอง หนึ่งหนึ่งสอง
แม่ก็ยังกดให้ใส่สี
ละ
เอา แสดงว่าจะจั่วเพิ่ม
คอมากระลอง คอมัฟฟิน
อ๋อ จะคืนฟอร์สนี่เอง
คอ คอ กดเทคของ นี่นะสกิลของมัฟฟินกับกองชี้เทคให้น้อง
มาฟินก่อน
เมื่อตี เขาสองพยากรณ์
ชาร์จสอง ต้อง
กดเทคพยากรณ์เอ่อกดเทคของเขาเล่นอาจจะเขาเล่นหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง เปิดสาม สองบน หนึ่งล่าง
เจอเขาแล้วสิ
ตี อ่าสกิลของฟาเรนไฮต์บวกสามพัน หกพันเก้าพันสิบแปด สโทเลนที่ สองหมื่นหกค่ะ เจเนเรชั่นกัน
สกิล สองสามสี่ ห้า
เอ็ดหนึ่ง
ได้ ไว้
สองไนท์
ส่งได้เนาะ โอเคเช็คออเวน
สแตนข้างเอาได้เฉย
สแตนออเวน เซคันเอาค่ะรอหนึ่ง
อยู่ได้ อยู่ได้นะ
หนึ่งที่
เฮ้ยเดี๋ยวดูดีๆด้วยว่าใบที่อยู่คืออะไร เอา พี จี
ไม่เอา
พี จี ในดรอปมีค่ามากเลยนะ
เลย จ้ะ
คืนคอร์ส
จบเนาะ
คอร์ส
โอเค
ตีต่อ
มาก็ลองตี
สิบแปดบวกห้า
อ่าสิบแปดบวกห้าสองสามค่ะ
แต่ได้ไม่ได้บวกนี่ไม่ได้ยัดข้าง
ดอยัดข้าง
เดินเดิน
ดิกเกอร์สามลูก
อ๋อ
บวกเจ็ดพันอ่าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบสามสิบสามบวกสี่
สาม สิบเจ็ด
สิบเจ็ด skill เมื่อ boost บัส
เมื่อบุตเสร็จ
เมื่อ boost เสร็จเหรอเมื่อ boost นี่ไม่ทำการ boost จั่วหนึ่งอันนี้
จอหนึ่งกลับกอง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสองหนึ่งโอเคกับกอง
สองหนึ่ง
โซเล่นออกมา
เดี๋ยว
เธอเพียง
ยิง
ยิงมากระรอง ขณะนี้นะฮะสี่ต่อสามนะฮะ
ขอ รับเทค
ทีมตึงเปรี้ยเลย
สกิล บาส หงาย กิน
ขอสองใบขึ้นไป
ฝ่าย
ยืน
ถ่าย
โอเค
มีเต่าไหม
รู้สึกมี มีแหละ
เจ๊เต่าไปไหนวะ
ต่ออยู่ในกล่องนั้น กล่องเหล็กทับอยู่
สแนปเทล เห็น
สองครั้ง
สกิลสแตน ดูสองใบบนสุด หนึ่งมือหนึ่ง ขอ สอง
สามไม่ใช่เหรอ
วิชวลคอร์ส หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกใบแถวหน้าบวกหมื่น ติ
หอย คิ
สี่ มันยืน ลูกเต่าเรือปะ
สิบ
มันยืนสิบหก
ไม่ไม่เป็นจำได้
โอเค
ติ
perfect การ
ฮิว ออกข้าง
ได้
สิบ
นับเลย เจ็ดเจ็ดสี่
สองหมื่น สาม อ่าสามหมื่นทิกเกอร์สามห้าบวกสิบสี่
สามหมื่น ตีสี่เก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
เจเนเรชั่นกัน
อามาเทรัส
เทระสึ
ชาร์จ
บังคับชาร์จ
ดู อยากได้ไหม ได้
ไม่อยาก บวกหมื่นสี่หก
อ่ะหกหมื่นสามหกสี่หนึ่งเลขหมื่น โอเคห้าหนึ่งเฮ้ย
ไม่ เนาะ เอิ้นจั่ว
มีแต่เด็กแบบต่อต้านชิรานุยทั้งนั้นเลย มือจะนาไปนะ
สไน
มาแล้ว
เอามาเทระสึ
ฮะ
สกิล
อามาเทระสือเหรอ
ถึงชิมะ
ตัวหงายนะ ไงตัวนี้
หนึ่งมือหนึ่งกอง กด เขา บาส
สอง หงายตัวเองจั่วสอง
หงาย อีจี ไปโทรเล่นมาจากไหน
สะทนลิ้น อีเลนหรือเปล่า
อ่ะหงายก่อน บาสหนึ่ง บาสไปแล้วจวสอง
จั่วสอง
พยากรณ์หงาย
โอราเคิล ห้ามการ์ด
เอโตสตา พ่อโคโคอาสกิลโคโคอาทำนายบท
มีตัวไหนจั่วได้อีกไหมไม่มีแล้ว
มี สกิลซาเบต
ต่อจั่ว
ถอดจั่ว
หมดแล้วยัง
อืมฮึฮึฮึ พ่อเบียวเฟย
นิวเฟย แฟตซิดบวกสามพัน
พ่อ อ่ะตีก่อนตีแวน
สิบสี่
สามสิบสี่ เอามาเทละสื่อตี
ครับ
เช็คคีเคลียร์พลังข้างเช็คดอทิกเกอร์ดอหนึ่งพลังข้างเซคันคีคีพลังข้าง
โห ปาก
ฮิว
ยิวไม่ได้
ไม่ได้ นิ้วอีกรอบ
ยิวไหม เองชนะ
ทวน